แนะนำ application น่าใช้ในช่วงเทศกาลหยุดยาว ให้ทุกคนเดินทางปลอดภัยหลีกเลี่ยงเส้นทางรถติดในช่วงเทศกาล ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง NEOTECH Thailand ช่องที่จะแนะนำข้อมูลข่าวสารด้านเทคโนโลยี และเรื่องราวดีๆ มาให้ทุกคนได้ชมกันสำหรับ อี พี นี้นะครับ ทาง NEOTECH Thailand ก็จะมาแนะนำ application น่าใช้ในช่วงเทศกาลหรือช่วงหยุดยาวแบบนี้นะครับ ซึ่งหลายๆคนก็มี plan ที่จะไปเที่ยวต่างจังหวัดหรือไปเที่ยวต่างประเทศ และหลายๆคนนะครับก็มี plan ที่จะกลับภูมิลำเนาในต่างจังหวัดเช่นเดียวกัน ซึ่งการใช้รถใช้ถนนพร้อมกันเป็นจำนวนมากๆขนาดนี้นะครับ ก็อาจจะเสี่ยงทำให้เกิดอุบัติเหตุ หรือการเดินทางอาจจะล่าช้ากว่าเดิมได้นะครับ ทางเรานะครับก็เลยขอแนะนำสอง application ในการวางแผนการเดินทางในประเทศไทย เพื่อให้ทุกคนนะครับได้มีการวางแผนแล้วก็เลี่ยงเส้นทางที่มีการจราจรติดขัด และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ สำหรับ application แรกนะครับ นั่นก็คือ application ดี โอ เอช Highway Traffic หรือ application Thailand Highway Traffic จากกรมทางหลวง ซึ่งเป็น application สำหรับตรวจสอบสภาพจราจร จากกล้อง ซี ซี ที วี แบบ Real Time ซึ่งเมื่อเราเปิดเข้าไปใน application นี้นะครับ จะมีการแสดงกล้อง ซี ซี ที วี ในตำแหน่งต่างๆ ที่ติดตั้งทั่วประเทศ ซึ่งเราสามารถกดคลิกเข้าไปดูได้เลยนะครับว่าสภาพการจราจรช่วงไหนในประเทศเป็นอย่างไรหรือว่ามีรถติดขนาดไหนบ้างนะครับ นี่นะครับทางเราขอลองเริ่มที่จังหวัดสระบุรีก่อนเลยนะครับ ซึ่งช่วงที่เราคลิกเข้าไปดูนะครับ ก็เห็นว่าสภาพการจราจรเริ่มหนาแน่นแล้วนะครับ เลยไปหน่อยก่อนจะเข้าโคราช รถก็เริ่มหนาแน่นขึ้นมาที่ภาคเหนือบ้างนะครับ ขอเข้าไปดูที่จังหวัดสิงห์บุรี นี่นะครับ ก่อนเข้าเมืองสิงห์บุรีนะครับ การจราจรก็เริ่มหนาแน่นแล้ว อาจจะต้องสังเกตนิดนึงนะครับ เพื่อดูสภาพการจราจร ทางฝั่งที่จะออกไปภาคตะวันตกนะครับ ช่วงนี้การจราจรก็ค่อนข้างโล่ง เดินทางได้อย่างปลอดภัย ซึ่งก็ไม่แน่นะครับว่าช่วงกลางวันนะครับ จะเป็นยังไงบ้าง ส่วนภาคใต้นะครับ ลองสำรวจกล้องที่ติดตั้งในจังหวัดเพชรบุรี สภาพการจราจรนะครับ ก็ยังค่อนข้างโล่งอยู่ ซึ่งภาคใต้นะครับ ก็รู้สึกว่ามีการติดตั้งกล้อง ซี ซี ที วี น้อยไปนิดนึงนะครับ ช่วงจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ไม่มีตำแหน่งของกล้อง ซี ซี ที วี เลยรวมถึงภาคตะวันออกนะครับ สภาพการจราจรยังค่อนข้างปกติ ด้วยความที่เป็นวันหยุดและยังไม่มีคนหยุดยาวด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เพราะดูจากเส้นทางจากกล้อง ซี ซี ที วี ในช่วงวังน้ำเขียวนะครับ สภาพการจราจรก็ค่อนข้างโล่งเช่นเดียวกัน ซึ่งนอกจากกล้อง ซี ซี ที วี ที่ติดตั้งตามตำแหน่งต่างๆนะครับ จะมีการแสดงสภาพจราจรแบบเรียลไทม์แล้ว ยังมีการแสดงอัตราการไหลของกระแสจราจรตามช่วงเวลาต่างๆอีกด้วยนะครับ ว่าช่วงไหนนะครับ การจราจรติดขัดค่อนข้างมาก หรือว่าช่วงไหนที่รถโล่ง อีกหนึ่ง application นะครับ ก็น่าจะเป็น application ที่พวกเราคุ้นเคยกันอย่าง application Google Map ซึ่ง application นี้นะครับ ก็แสดงข้อมูลสดของการจราจรในแต่ละช่วงได้ค่อนข้างดีเช่นเดียวกันนะครับ ว่าช่วงไหนเนี่ยเป็นสีเขียวก็คือการจราจรที่รถค่อนข้างโล่งนะครับ ส่วนสีแดงเข้มนะครับ ก็เป็นการจราจรที่มีรถค่อนข้างหนาแน่นนะครับ การจราจรติดขัด ซึ่งถ้าหากเช็คตามตำแหน่งต่างๆ ที่ดูจากกล้อง ซี ซี ที วี ในแอป ดี โอ เอช Highway Traffic ก็พบว่ามีความแม่นยำพอสมควร และนี่นะครับก็เป็น สอง application น่าใช้ในการวางแผนการเดินทางช่วงเทศกาลหยุดยาว เพื่อเลี่ยงการจราจรที่ติดขัดรวมถึงเลี่ยงอุบัติเหตุในการเดินทาง ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ขอให้ทุกคนเดินทางปลอดภัย มีน้ำใจให้กับเพื่อนร่วมทาง และถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพ เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกด hype กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook NEOTECH Thailand กันได้เลย จากนี้ไปจะมีเรื่องราวดีๆอะไรออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Game is change, change the world. เพราะว่าเรากำลัง catching up เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุดโลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกันอย่าลืมว่าวันนี้ติดตามเรา NEOTECH Thailand The future is coming. Let's go with NEOTECH Thailand ที่ไม่สิ้นสุด The game is change มากับเรา NEOTECH Thailand.